กับช่วงนี้เตือนภัยพายุฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภา จะเจอพายุฤดูร้อนเกือบทุกพื้นที่ ก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องหลังคาบ้านสังกะสีในที่ว่ามันไม่หนาแน่นก็ให้ดูแลซ่อมแซม และก็ดูให้มันมั่นคงนะครับ เพราะว่าพายุฤดูร้อนนั้นมันจะเคลื่อนไปปีละประมาณ 5 กิโล 10 กิโลเมตร มันเป็นร่องมรสุมที่พัดจากทิศใต้ขึ้นทางทิศเหนือนะครับ มันจะแตกต่างจากฝนนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ระมัดระวังเกี่ยวกับภัยพายุฤดูร้อนในช่วงนี้นะครับ